สวัสดีค่ะ นี่เราก็มาเจอแม่ผู้ใหญ่กับพ่อผู้ใหญ่ด้วยนะคะ คนละคลิปอุ้ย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 มียัง
เดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้ลูก
ทำให้ทำให้
น้ำแข็งอยู่นี่เด้อ
น้ำแข็งอยู่พูดดี
เอาต้มกับอันก็เป็นครับ เอาแก้วพลาสติกดีกว่ามันจะแตกลูก
แม่ก็พอสิอิ่มแหละสิเมื่อแหละ โอ้ พอดีมาเจอกันโดยบังเอิญนะคะ
มันจะไม่แตกหรอกลูกเอาแก้วพลาสติกไหม
เก็บพลาสติกดูมันจะได้ไม่แตก
เอาพลาสติกแล้วลูกอ่ะ
หนูก็มาแต่เช้าๆคุณนะ
ดูนี่เอาอย่างมาแล้ววะ
แต่ตีสี่ตีห้า
บ่ไหวบ่ไหว
แมน
อันนี้สีฟ้า
นี่บ่ได้ ดูนี่เอาอย่างมานำมือนี่ บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
เองนะ
มันมีพญานาคอยู่สาม
เราความฝันเราความฝันเราความฝัน
บ่พญานาคพอเห็นน่ะ มันคือความฝันนั่นแหละนี่ตัวจอยตัว มีจอยมีอ้วนมีคู่ยางอะนะแต่เป็นสีทองนอนอยู่กับกระแท่นเนี่ยแท่นแล้วก็แท่นผ้าน่ะ อันนี้ฝันอีหลีแต่ว่า
แท่นพระอยู่เฮือนหรืออยู่สวนยาง
เศร้าได้
เสาไทยวะ
บ่ก็อยู่ในสวนยางอยู่ ก็บ่รู้ว่าอยู่หม่องใดคือว่ามันมาตองข่อยนะเขาก็บ่ฮู้ว่าลุงพลไปอยู่หั่นได้ทีแรก บ่ได้รู้ด้วยว่าเอาข่อยก็ไปซื้อที่เขาไปถ่ายรูปเขานึกว่าโอ้คุณมาขายปุ๋ยบ่ข่อยว่าความคิดนะโฆษณาขายปุ๋ยไก่ตายแท้ข่อยว่า ก็ข้าวเดี๋ยวว่าเอาลุงพลมาใหญ่มากเอาความฝันข่อยเลี้ยวตายแท้
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นอันนั้นเป็นคือศาลาอยู่วัดนี่นะ แม้นแต่ว่าเป็นแบบโลงเป็นแบบโลงแล้วมีพญานาคอยู่สามองค์ที่เป็นอยู่แท่นเคลื่อนนั่งกันอาสนะคือพระนะ อะไร เพิ่นฝันมาจังซั่นบัดนี้ก็คือลุงพลก็ไปอยู่ เห็นมา
อืม
เพราะว่าเห็นเป็นสามโตเป็นองค์สีทอง
อืม แม่นนะข้าวข้าวข้าวเลยจ้า
แต่ว่าในความเป็นจริงมันจะเป็นยังไง
<laughs> มันก็
แต่ที่แน่ๆข่อยมาเต็มๆในวันความบ่ได้บ่ไปซื้อ
งวด
ฝันเห็นกากระดอกกับบ่ได้ซื้อ
สักก็งวดแรกกันมา
งวดแรกเขา
นะ
เป็นรถทุกปี
โอ้
เขาไม่จาน
เดี๋ยวงวดต่อไปครับงวดต่อไป
บัดนี้ก็มี
กับข้าวนะคะ กินนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่
เป็นเรื่องบ่ได้
กกตูมนะคะ อู้ยเป็นตาเสียบค่ะ
กินกิน
กิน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  ยังสั่งอยู่มั้ยสั่งสุกแล้วมันวะ
สั่งสุกจานหนึ่ง
ท่านว่าเรื่องพญานาคเขาสิว่าเปล่าก็เลยบ่
แล้วก็ของไอ้มุก
จ้ะ
สนใจ
เมื่อกี้นี่มันวะ
คือหม่องที่ข่อยไปเฮ็ดอยู่อั่นอยู่บ้านสามแยกหม่องสวนนั่นก็คือกัน แผงโซลาร์เซลล์ข่อยก็ขึ้นเต็มเลย
อืม
เจาะน้ำมาได้หลายๆก็เจาะขอเจาะ หม่องที่กลางโพ้นเลย
อันมองที่อันที่เจ้าจงไว้กลางโพนมันมาที่ค่ะ
เออ เออที่น้ำมันออกตลอดนะ
เออ
ที่จอนก็ขึ้นแผงนั่นก็ขึ้นเต็มแผงเลย
เนี่ย
ขึ้นเป็น
ฟังเขาอยู่หาคุดโลก
คือตะขาบก็คือห้อยตะขาบมันก็บ่แม่นห้อยตะขาบนะเขาก็งงๆหมดนะ
อ่ะ พอมาอีกแล้ว
มันเป็นห้อยใหญ่เด้
ลืมกินน้ำ
ลืมกินน้ำ
อ๋อ
คุยกันแล้วว่าให้ลง
ฮะ
กลัวโดนถ่าย
อ๋อ
กลัวโดนถ่าย
อ่ะ ชิมก่อนนะคะ
อะไร ปลา
อะไรไหม
มันลึกเนาะ
อร่อย
เจ็บไหม
อร่อยมาก
บอกว่าเงียบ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 เลย
เขามีฮอดแก้วเป๊กฟองถูกไหม
เนี่ยนะ
คำชะโนดเฉยเลย
น้องตากินแล้วนะคะ FC ว้าวอร่อยไหมลูก อ่ะ
ไปมาก
โอ้
จุดเจ้านี่นี่แน่วันที่ตามมาแล้ว สุดยอด
สามผักนะครับ
กลับแล้วนะคะพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่นะคะ
เดี๋ยวมาแวะอีก
ค่ะนะคะก็คุยกันสักพักหนึ่งเนาะนะคะ ไม่ได้จะกินข้าวแซ่บ
มันเข้าเซเว่นเดี๋ยวนี้ใต้ โอ้ เออ
ๆได้กินได้ไหมเนี่ย มุก เนี่ยนี่ อร่อยไหมเนาะ อร่อยไหม
ช่วงเข้าพรรษานี่เข้าง่าย
เขาง่ายหมด
เข้าง่าย
มันขึ้นมาเร็ว แต่ในความฝันเพิ่นว่าสิขึ้นมา เขาจำพรรษาอยู่หั่น
ไม่ใช่
ปีนึงพรรษาหนึ่ง ในความฝันเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันเป็น
แต่เห็นเต็มตา เห็น
นะ
แต่เป็นสีทองหั่นนั่นล่ะมันเป็นสีดำสีอัน
อืมนะคะ
นั่น
คุยกันไปด้วยนะคะทานข้าวไปด้วยเนาะนะคะ
เพราะว่าข้างหลังหม่องเขาอยู่ค่ะมันมีหวย อืม
แม่ผู้ใหญ่กลับแล้วนะคะ
แต่หนองห้างนี่ก็มีสายเพื่อน หนองห้างบัวทองเนี่ย
อืม
พวกเมื่อกี้เขาก็เห็นเลขในต้นไม้
สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ จะแจ้ง FC ผลตรวจน้ำมุกตาดีขึ้นค่ะนะคะ
คือบ่ไปโรงเรียนหาออกแล้วบอกที่ทางไหน
มันจะชิดกันนะคะไม่มีคุณหมอตรวจแล้วไม่ได้ยินเสียงนะคะ
เอา ลูกอะไร
ค่ะ
ลูกอะไรแม่
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะนะคะ
อะไรแม่ก้อยแม่เลยแม่ ลูกอะไรแม่
ก็ ผลออกมาเป็นในทางที่ดีนะคะ FC นะคะ
แม่มาเขาไว้อีกก็
โอ้ คำไงเหี่ย <laughs> อร่อยไหม อร่อยมาก
ขยับเขาอีกไหมลูกเอาเก้าอี้ขยับเขาอีกไหม
ก็คือเก้าอี้เนาะ
น้ำประปาเนี่ยก็ได้แต่โมเลย เอาไปเปลี่ยนใหม่เลยนะโมนึง เปลี่ยนใหม่เลยนะโมนึง น้ำประปา เทออกอันเก่านะเทออก ครับเลยนะ โอ้ย
จบคลิปก่อนนะคะ